สวัสดีครับไอกิมมี่นะครับผมโดยเจกรีนกรีนจากรอยซัน Channel นั่นเอง สำหรับตอนนี้เนี่ยทุกคนในที่นี้คงจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดีลที่ทาง Google เนี่ยได้ไปทำการซื้อบริษัท Motorola ไปแล้วเรียบร้อยนะครับดีลนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Google ตั้งแต่เคยทำมาทั้งหมดนะครับผมโดยมีมูลค่าทั้งหมดถึง สิบสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐคำนวณดูแล้วก็ ประมาณ สามแสน กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะ ตามที่ทาง Google เนี่ยเขาได้ออกมาบอกไว้ตั้งแต่แรก ณ วันที่ประกาศเลยเนี่ย ดึงเอาตัว patent ทั้งหมดที่ Motorola มีเนี่ย เพื่อปกป้อง Android Ecosystem นั่นเอง มีทั้งเสียงตอบรับที่บวกแล้วก็ลบออกมาเต็มไปหมดนะครับผม ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของพันธมิตรของ Android ทั้งหลายทั้งหลายเนี่ย เบื้องต้นก็ต้องออกมาบอกก่อนแหละอุ้ยดีจังเลยนี่สุด Google ก็ทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อปกป้อง Android นู่นนี่นั่นโน่น แต่เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ อืม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ มันไม่ใช่เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อยู่ดีๆ จะเอามาซื้อเสร็จปั๊บ เอาไป เฮ้ย เอาไปใช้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  ใครใช้ก็ได้ มันคงไม่ใช่มั้งเหล่าพันธมิตรเองจริงๆ เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะโง่นะฮะ หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา รัฐบาลเกาหลีนะครับ ก็มีการออกมาบอกเลยบอกว่าเราไม่สามารถทำธุรกิจอย่างนี้ได้ในเมื่อมันมีความเสี่ยงเยอะเกินไป ถ้าเกิดวันวันดีคืนดีอยู่ดีๆ Google เนี่ยออกมาบอกว่า อืม ฉันจะทำเป็นระบบปิดแล้ว ไม่ควรเอาไปใช้ต่อไป แค่นี้ก็เรียกว่า ชิหายวายป่วงกันหมดเลยนะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวของดีลการซื้อนี้จะบอกว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นแค่เพียงเวลาแป๊บเดียว และเพิ่งทำขึ้นมาเท่านั้นใช้เวลาแค่ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เท่านั้นแล้วก็ปิดดีลกันเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนดีล หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะมาตัดสินใจกันง่ายๆอย่างนั้นอยู่แล้ว ไปไปมาเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครได้อ่านข่าวบน Android and Me เนี่ยจะพบว่างานนี้ไม่ใช่ว่า Google เนี่ยเขาเพิ่งทำมาแน่นอน เผลอๆจะมีการวางแผนเอาไว้อย่างเป็นระบบ ได้มีเรื่องราวที่ Google พยายามออกมาดรามงดราม่ากันอยู่นะครับผม หลังจากประมูลแพ้สิทธิบัตร Nortel แล้วเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องว่าทาง Microsoft Apple พยายามที่จะกลั่นแกล้ง Google นั่นเอง ก่อนหน้านี้ Microsoft ได้เคยทำการซื้อสิทธิบัตรเกี่ยวกับมือถือไปจากทาง Novell นะครับผม เป็นมูลค่าทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ สำหรับสิทธิบัตรทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสอง ใบ ถ้าเกิดว่าเรานำมาหารดูแล้วเนี่ย มูลค่าต่อหนึ่งใบเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่จุดศูนย์แปด เหรียญสหรัฐ เรามาลองคำนวณในดีลของ Google Motorola นี้ มูลค่าต่อหนึ่งสิทธิบัตรเนี่ยที่ทาง Motorola ถือครองอยู่ก็คือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ใบ กับมูลค่าบริษัททั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเหรียญ คุณลองเอา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่จุดศูนย์แปด ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไปลองคูณกับจำนวน patent ที่ทาง Motorola ถือครองทั้งหมด สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ใบนะครับผม จะได้เป็นมูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเหรียญพอดีเป๊ะ เอ๊ะ จะเริ่มน่าสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวทำไมจำนวนถึงได้เท่ากันพอดีพอดีเลย การที่ Google ไม่ยอมทำการประมูลในสิทธิบัตร Nortel ให้ชนะเนี่ยอาจจะมี agenda อยู่ก็ได้ และนั่นก็อาจเป็นเหตุผลว่าทำไม Google ถึงได้ประมูลเป็นตัวเลขแปลกๆ ในการประมูลสิทธิบัตร Nortel นั่นเอง แสดงว่าตรงนี้เนี่ย Google อาจได้ทำการวางแผนทั้งหมดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือเกิดจากการที่เขา เพิ่งทำขึ้นมาจริงๆ มองอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยมันหมายมันอาจจะหมายถึงว่า Google ได้ไปทำการตกลงกับทาง ซี อี โอ ของ Motorola เรื่องการทำการซื้อเนี่ย Motorola ตั้งแต่เริ่มแล้วหรือเปล่า โดยเอามูลค่าของสิทธิบัตรต่อหนึ่งใบเนี่ยที่ทาง Microsoft เคยซื้อตัวสิทธิบัตร Novell เอาไว้เนี่ยเป็นฐานตั้ง จากนั้นเนี่ยก็ออกมาทำการดราม่าว่าเอ้ย Microsoft เป็นอย่างนั้น Microsoft เป็นอย่างนี้ และสุดท้ายก็กลายเป็นเข้าแผนของเขาทุกอย่าง สามารถซื้อ patent ทั้งหมดของทาง Motorola เนี่ยได้จำนวนเฉลี่ยเนี่ยถูกกว่าการซื้อสิทธิบัตร Nortel ซะอีก และแค่นั้นยังไม่พอยังได้ธุรกิจส่วนโทรศัพท์มือถือของ Motorola ทั้งหมดมาถือครองไว้อีกต่างหาก เรื่องราวความน่าสนใจมันก็ยังไม่จบอยู่แค่นั้น เมื่อมีคนออกมาวิเคราะห์ว่า patent ที่ทาง Motorola ถือครองอยู่นั้นเนี่ย จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผมไอตัวที่มันดีๆเนี่ย ก็ทำการขายออกไปสักเกือบหมดแล้ว ก็เลยยิ่งกลายเป็นว่างานนี้เนี่ย Google ไม่ได้กะที่จะซื้อ Motorola เพื่อนำมาใช้ต่อสู้อย่างเดียวแน่นอน patent เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยกับปัญหาที่ทาง Google มีต่อ Apple และ Oracle เลย ก่อนหน้านี้เนี่ย Google เนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ไม่มี background ทางด้านการทำฮาร์ดแวร์มาก่อน หลังจากซื้อ Motorola ไปมันก็เหมือนกับการที่เป็นเสือติดปีกนั่นเอง ก็พร้อมที่จะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม รอดูหมากต่อไปที่ Google กำลังจะเดิน ก็น่าสนุกดีเหมือนกัน ติดตามชมกันครับ